สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้ก็พบกับน้องแป้งเชียงตุงสถานที่คกน้องนะ โอ้ยไม่ใช่ <laughs> ส่วนถั่วค่ะทุกคนก็เอ่อตอนนี้นะคะน้องแป้งก็มาส่วนถั่วคือทำกับข้าวมาส่งคนพ่อแล้วก็ทีมงานนะคะ คือวันนี้เราเอาถั่วน้องเจ้าเสน่ห์แล้วนะคะ ทุกคน คือก็หลังจากเมื่อ อี พี ก่อนหน้านี้เนี่ยน้องแป้งได้ถ่ายลงแล้วใช่ไหมคะว่า คือมาเอาถั่วแต่ผ่านมาประมาณสามวันนะคะคือ สามวันหรือสองวันเนี่ยแหละ โอ้ยวันพระกับเออหลังวันพระหนึ่งวันนะคะ ก็สองวันแล้วก็วันนี้ก็สามวันแล้ว คือมันงอกเลยค่ะ เพราะว่าฝนตกนะคะ จริงๆวันนี้ก็คือฝนตกแล้วด้วย ฝนจะตกนะคะ อุ้ยมันงอก นี่ เนี่ยมันงอกแล้วอะเพราะว่าฝนตกเราไม่ทันมาเอานะคะ ก็อุ้ยน่าเอ็นดูมากเลย ดูดีมันเหมือนน้องตัวอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เนี่ย นี่ เนี่ย มันงอกเลยนะคะ ก็คือมันแห้งเกินใช่ไหมก็เขาจะเอาเคียวเขาเขาเรียกว่าอะไรนะตัดตัดเอานี่ พอเท่าที่อยู่โคกหนองนาก็มาช่วยนะคะ เนี่ยเด้อ <laughs> บอกว่ากินข้าวแล้วก็ยังไม่ยอมพักเลยเนี่ย <laughs> กลัวฝนจะมานะคะ ก็ต้องเอาอะไรนะคะผ้ากันฝนมาด้วยค่ะโอ้โหดูข้างบนก่อน ดูเพิ่งจะเอาไปวันนี้ก็ไม่แดดด้วยมีอากาศฝนครึ้มๆนะคะ เออถ้าขี้เหล็กนี่ก็คือแบบฝนน้ำน้ำท่วมอีกแล้วจ้า เนี่ย สวยมาก ก็ช่วยๆกันสองสองสี่หกเจ็ดเจ็ดคนรวมถึงคุณแม่เพิ่งจะมานะคะแปดคนรวมถึงนางแปงไม่ได้มาทำอะไรค่ะ กินข้าวเอาปอ มากี่เตอ
เอาไปกำหนึ่งกำแต่เปาะ
กดไลค์กดแชร์พี่พอแท้
มันใส่ยังก้นกว่าเนี่ย งอกคำเหมือนเนี่ย
งอคำเดียวอ่ะ
งอกทางต้นเนี่ย
ฮัลโหล เนาะ มันทางเลี้ยฮะ ไม่เป็นไรเราจะเอาไปแบบไปตากเม็ดตากแห้งอีกทีแล้วก็เราเอาไปบดอีกทีให้มันเป็นผงเราไม่ได้ขายเป็นเมล็ดนะคะ ถ้าขายเป็นเมล็ดนี่คือไม่ได้เด็ นี่ห้างเดียวเหรอ เนี่ย ตืดตืด ห้างเดียวเลย วานก็เขียว
เออได้เลยหรอ
ฮะ
ยายายา
งงอ่ะ ขึ้นเอากับป้อที่ไหนแน่บ่แน่เอาป้อที่ไหนฮะ
จำค่ะ
ใจป้อที่ไหนอะป้อที่เฮือนะ
ปอด ปอดที่ไหนแกเอา
ป้อที่ไหนแก
ปอดเลยแก เอาไม่เสียปอดเลยแกจำปอดเลย
ก้ามาจากมาโอขี่สเก็ตมาที่นาปฏิปลาปฏิโลมามา โอ้โหอันนี้ซ้ำปอแห้ง เมล็ดสองเม็ด อันนี้ สวย นี่ คุณนายก็อยากจะ คุณนายไปทำกับข้าวเธอวันนี้ทำโลไม่เก่งใจกว้างนางแปลงเลยกล้องนะ เห็นแล้วที่มันงอกมานั่นหันย่ออะ ไม่รู้
งอกมาแน่
เบียงเขานู่นไม่ได้แค่นี้ดูบนด้วยแล้ว มีเยอะมากเลยอ่ะ
ใคร อยู่ทางกลาง
แม้มันติออกน่องก็เออไหนไม่รู้มันจะออกน้องเลยโอ๊ย
มันแทงกันตั้งกันน่ะ หนูเลยใส่กันนั้นน่ะ
แม่ทานมันงองที่ไหนเนี่ยห้อยดีเลยให้เจอ ใช่เปียร่าบนกินเลยอ่ะ
อะไรเออกินเออเปิ้นเอากินงอนน่ะ
คือแบบเราไม่ทันไงเพราะว่าต้องทำงานที่โคกหนองนาก็ต้องทำที่นี่ก็ต้องทำที่นี่ก็ทำคือแบบทำไม่ไหวแล้วอ่ะดูดิ
จริงเอาเหรอว่ามาก่อน
มันแตกออกน้องเลยเนี่ย
ขาที่เดียว จำเอามาเออ
ก็จะมาอีกแล้วค่ะ ทุกคนวันนี้จะขอมาบล็อกอีกทีนึงให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศในสวนน้องโอ้ย ทำไมมันติดปากสวนน้องตลอดเลยอ่ะ
มาที่ได้มาที่ได้กำสูงป้นผลเลย
ฝนที่มาว่ะมาไปแล้ว
ยังนอกมาอ๋ออยู่วันนี้ก็เป็นน้ำพริก
ได้มาพักคือ แค่ปอง
ยังนอกมาดึงมานะ
แค่ปองก็ตั้งโคตั้งไฟบอร์ดเลยนะ น้ำพริกอ๋ออันนี้ไว้ไว้เปีย ผักกาดกีทั้งสองหัว
เอาตามไปส่งมือเลย
น้ำพีป๋า
เอาทุนมาแล้วเนี่ยเอาทางว่าสังเกตเอาทุนประมาณมีนั่นเอาไหนกันนะ
ส่งแล้วนะ
นั่งอยู่ในมีโฮมอ่ะเนี่ย
เอาพวกหมอนนั่นก็ใช้ได้เหมือนตั้งเฮากันได้
โอ้โห这个ยังติดกับมอนอะไรเนี่ย
ฮะ
ยังกับมอนอะไร
เที่ยวเขา
น่าสาว
มันถิงจังอย่างนั้นนู้อันเกอเอามาละอินนะ
ยำมากล่องอ่ะ
มันเข้าหมด
มันที่อย่างเดียวนะแต่อันนี้
ตัวหัวเจ็บอย่างนั้นตัว ปงตีเฮิรนจำนั่นน่ะ
ตัวนั่นนะ
อืมมีจำน้ำบวงอำกลมกับตัวเองเผลลง
ไอ้ก้าอยู่นะสุกงก็เลี้ยว
กินข้าวเสร็จแล้วค่ะทุกคนฝนก็จะตกรีบรีบแล้วนะคะคือแบบอย่างนี้แหละปีนี้เป็นฝนที่เป็นเป็นปีที่ฝนเยอะมากๆอ้าตอนนี้นางแปงจะแบบหลบฝนทันไหมคะเนี่ย น้ำจะท่วมบ้านนางแปงละ นางแปงก็จะขอกลับบ้านก่อนเพราะเอามอเตอร์ไซค์มานะคะ ไปรอที่บ้านก็เฮ้ยสะอึกแล้วอ่ะโอ้ยรองเท้าคอย อ่าฝนมาหนาวดู ไปเลยไปเลย เอาขึ้นสามแล้ว เอาแล้วเนี่ยดิตั้นคือตัวเนี่ย
ยัง
ไปแล้วอีกหนึ่งวันละ โอ้ย โอ้ทุกคนคะก็ต่อจาก อี พี เมื่อวานเนี่ยนางแปงนะคะก็คือยังไงอะไปเก็บเกี่ยวถั่วใช่ไหมโดยแบบว่ารู้สึกว่าอ่อนเพลียนิดนึงก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปแบบว่าจนจบคลิปเลยนะคะก็เลยมาต่อวันนี้นะคะคือวันนี้เนี่ยก็จะมาทำอาหารเพื่อที่จะไปส่งอีกหนึ่งวันค่ะก็คือสวนถั่วของเราเนี่ยก็คือยังไงอะ ต้องรีบเอาแล้วค่ะเพราะว่าถึงเวลาถึงอายุแล้วนะคะแล้วก็ฝนเนี่ยตกมาอย่างที่เห็นนั่นแหละคือแบบมันงอกออกเกือบจะออกต้นอีกแล้วอีกทีหนึ่งแล้วอย่างเนี้ยค่ะ <laughs> ก็คือคือแบบญาติๆก็มาช่วยกันไปเอานะคะตอนนี้อ่า ส่วนเรานะคะก็มาเก็บผักค่ะคือทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้เนี่ยแพงมากเลยเนาะคุณนายเนาะอันนี้เก็บผักอะไรคะเนี่ย
พักอันนี้เป็นการไต้บนห้องอย่างไรพักเนื้อไก่เนี่ย
ผักเนื้อไก่ค่ะเอ่อแต่ว่าน่าจะเป็นผักตำลึงหรือว่าอะไรเนี่ย
เปิดห้องห้องพักเนื้อไก่นะ
เออผักเนื้อไก่ กินผักก็พอแล้วโอ้สวยมาก แล้วก็แมนี่ยอดอ่างหมักน้อยนะวุ้นเนี่ย
เออ
เนี่ยต้นถั่วฟูก็คือแบบเมื่อตอนเช้าก็มาเก็บไปจิ้มกับน้ำพริกแล้วนะคะวันนี้เราจะมีเมนูเด็ดนะคะทุกคนอ่าหน่อไม้อบอีกแล้วจ้าหน่อไม้ป่าหน่อป่านะจ๊ะแม่นี่ ยอดมันคือสวยมากเลย
หวยหมัก
เนี่ยอันนี้ก็อัปเดตในสวนไปเลยเนี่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 ยสวยมากเลย เนี่ยหนองปลาของเราผักบุ้งก็คือแบบ เฮ้ยเยอะแล้วด้วยนะ โอ้ดูดิอันนี้จะเป็นหนองแบบหัวใจของเรามีน้องปลาเยอะมากซึ่งเมื่อวานเย็นนี่นะคะอ่าอย่างที่น้องแป้งบอกนั่นแหละก็คือแบบรู้สึกว่าแบบตัวเองแบบ เออมันมันอ่อนล้าอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็คือแบบไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายนะคะคือแบบเมื่อวานเนี่ยเขาก็มาเอาปลาที่เนี่ย เอาไปเอาไปเจียเยอะมากเลยนี่คือแบบเอาไปแป๊บเดียวอะแต่นางแปงเสียดายไม่ได้ถ่ายนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะโอกาสใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะแล้วถ้าญาติๆมาเนี่ยคือแบบเขาเป็นคนที่หาแบบของปลาหรือว่าเอออะไรแบบเนี้ยคือเขาจะเชี่ยวชาญนิดนึงนะคะแต่ส่วนที่บ้านเนี่ยไม่เคยเลยนะคะคือแบบมันมีครั้งหนึ่งที่น้องแป้งลงไปกับคุณแม่เนี่ยได้มาไม่กี่ตัวเลย <laughs> นะคะเออก็ตอนนี้เนี่ย คือเราไปทำกับข้าวกันเลยกับพร้อมกับคุณนายนะคะ กระท่อมยังไม่ได้รื้อนะคะอะไร นี่ไงที่เขาขุดไส้เดือนแล้วทำเป็นเหยื่อปลาไง แล้วเขาขุดดิ เอ้า รอเย็นนี้ไม่รู้ว่าเขาจะหาอีกไหมนะคะนี่ก็เออกระท่อมน้อยยังอยู่นะคะทุกคนอันนี้อัปเดตปัจจุบันเดี๋ยวคลิปนี้จะลงเย็นนี้เลยนะคะ โอเคเดี๋ยวไปทำกับข้าวกันค่ะ ต่อไปนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้อบนั่นเองไม่ใช่ปลาปิ้งอบเป็นหน่อไม้อบจ้าเป็นหน่อไม้ป่านะคะทุกคนเราก็คือแบบมันยี่ยี่ยี่แบบนี้ใช่ไหมเครื่องเทศคือไม่ยากนะคะน้องแป้งใช้เพียงแค่ กระเทียมกับพริกสดแล้วก็ตำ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 นะคะพอตำเสร็จแล้วก็มาใส่เป็นไส้หน่อนี้เลยแล้วก็เอามาเป็นแบบนี้แล้วก็เอาใช้ไม้ตอกเนี่ยมัดนะคะเพราะว่าเราจะไปทอดน้ำมันค่ะทุกคน เนี่ย ง่ายๆนะคะอาหารไทยใหญ่นี่ก็คือไม่ยากนะคะหลังจากที่เราไปเก็บผักวันนี้จะมีสามเมนูเพื่อที่จะเอาไปเลี้ยงคนทำนาคนเก็บถั่วของเรานั่นเองนะคะดูวิธีการทำนะคะไม่ยากเลยนะคะสามารถทำตามเป็นเมนูในร้านอาหารได้เลยอันนี้น้องแป้งแนะนำนะคะเพราะว่า เออตามร้านอาหารเนี่ยเรายังไม่ค่อยเห็นเนาะเพราะว่าอืมมันอาจจะทำยากหรือเปล่านะแต่จริงๆแล้วมันเป็นเมนูที่ง่ายที่สุดเลยค่ะ ถ้าเราเปิดร้านอาหารเราจะทำเมนูนี้แล้วก็ปลาปิ้งอบนะคะจดลิขสิทธิ์ไว้ก่อน <laughs> จดไว้ก่อนนะคะจดเมนูไว้ก่อน สองอย่างนะคะหน่อไม้อบกับปลาปิ้งอบจริงๆมันเป็นเมนูตามบ้านแต่เราจะไปเป็นเมนูตามร้านอาหารเมื่อตอดนางแปงเปิดร้านอาหารค่ะทุกคน <laughs> คุณนายยิ้มเล็กยิ้มใหญ่แล้วเนี่ยดู <laughs> <laughs> ใจดีอะไรอีกใจดีจะได้เปิดร้านอาหารเหรอคะ เออโอเคโอเคเก็บถั่วก่อนเถอะเอาไปแล้ว เอา ไม่รอแล้วไม่รอช้าแล้ว ลงหม้อแล้วค่ะ นี่ผักที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้นะคะทุกคนก็เยอะมากเลย จริงๆอันนี้เนี่ยเขาไม่ใช้น้ำมันเยอะนะคะทุกคนเขาจะใช้น้ำมันน้อยเดียวเพราะว่ากลัวว่าน้ำมันเนี่ยมันจะแบบอมน้ำมันแบบตรงในเครื่องเทศของมันนะคะเนี่ย เดี๋ยวเอามาใส่ตรงนี้อีกอันหนึ่งสองสี่หกเจ็ดอันเลยจ้า คนไทยใหญ่เราก็จะใช้เตาฟืนส่วนมากนะคะอันนี้คือหลักๆเลย อุ๊ยได้แล้วเหรอคุณนายคะ หน่อไม้หน่อโอ๊บจ้าได้แล้วหนึ่งเมนูนะคะวันนี้มีกี่เมนูจะเอาฝากถึงพี่พี เอฟ ซี ค่ะ โอ้โหน่ากินขนาดเนอะ โอ้โห อุ้ยขายได้เลยอันละประมาณห้าร้อยเอ้ยไม่ใช่ห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้ห้าสิบบาทห้าสิบบาทจ้าโอ้ยไม่ได้ค่ะคงจะซื้อเราไหมเนี่ย ประมาณสามสิบก็ได้มั้งหรือว่ายี่สิบก็ได้หรือว่าสิบบาทก็ได้ นะคะนี่ ตืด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  อีกหนึ่งเมนูนะคะทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็น อ่าโทฟูไม่ใช่เต้าหู้เต้าหู้ทอดแล้วก็เราคือจะยำเอานะคะคุณนายใหญ่ไปไหมคะเนี่ย ใหญ่ไปไหมอันนี้คือแบบต้องตัดเล็กนิดนึงนะคะเนี่ย เออถั่วฟูนะคะถั่วฟูแล้วก็คือแบบเราจะยำใส่วุ้นเส้นนี่นี่วุ้นเส้นอยู่นี่เอามือจับไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ซีเรียสนะคะ <laughs> ขออภัยค่ะ อันนี้แล้วก็มีมะเขือเทศแล้วก็พริกสดนะคะเนี่ยอืมทุกสิ่งทุกอย่างต้องแบบว่าทำมาจากในมืออยู่แล้วอ่ะเนาะทุกคนเนาะเออโอเคนะคะ ตืดตืดตืด แล้วก็สองอย่างแล้วก็แกงผักรอเลยที่เราไปเก็บใช่ป่ะคุณนาย อ่าวันนี้ก็จะทำอยู่ประมาณสามเมนูนะคะเราจะไปกินที่ในท้องทุ่งนาเอ่อคือแบบมันจะอร่อยนะคะซึ่งเมื่อวานก็คือทำแหละเพียงแต่ว่าเมื่อวานทำเนี่ยก็น้องแปงเนี่ยคือรีบกลับมาบ้านก่อนเพราะว่าฝนตก แล้วก็เมื่อวานเนี่ยไม่ได้ทำทั้งวันนะคะทำแค่แป๊บเดียวแล้วก็คือฝนตกแล้วก็ทุกคนก็กลับบ้านกันนะคะแล้วก็มาตกปลาเอ่อย่างปลากินกันทุกคนคือแบบอืมนะคะก็นางแปงไม่ได้ถ่ายนะคะวันนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้รับชมว่าเออมีเมนูทำกับข้าวแบบในสไตล์บ้านๆคนเชียงตุงนะคะเวลาไปทุ่งไปนาแบบนี้ก็ไม่ต้อง เน้นกับข้าวเยอะนะคะไม่เมนูเยอะนะคะแต่ว่าทำอย่างหนึ่งแล้วก็เน้นทำเยอะไปนิดหนึ่งแล้วก็ มีประมาณ สามสี่ อย่างแบบนี้ก็โอเคแล้วนะคะเราก็จะไปกินตามทุ่งนาเนี่ยมันก็จะอร่อยเออทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยร้นอร่อยทุกอย่างเลยคือแบบเพียงแค่มีน้ำพริกนะคะเมื่อวานเนี่ยมีน้ำพริกก็คือแบบอร่อยมากๆแล้วนะคะน้ำพริกเนื้อหมูด้วยนะคะเมื่อวานนี้นะคะน้องแป้งก็กินนะคะกินได้แบบเออกินแล้วก็ฝนตกแล้วก็นางแป้งก็รีบกลับบ้านทุกคนก็เก็บรีบเก็บถั่วนะคะแล้วก็พอฝนตกแรงๆก็กลับบ้านกันอืมนะคะเออน้องแป้งก็เลยมาถ่ายคลิปต่อวันนี้นะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจน้องแป้งเชียงตุงด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ได้เห็นทั้ง ไปเก็บถั่วเมื่อวานแล้วก็ เออมาทำกับข้าววันนี้นะคะซีรีส์ของน้องแป้งที่ไม่ได้ลงคลิปไปเมื่อวานก็ขออภัยด้วยนะคะขอคิดถึงกันแย่เลยนะคะเดี๋ยวคือเมื่อตอนเมื่อกี้เนี่ยคุณพ่อก็ได้เอาถั่วมาแล้วด้วยนะคะเดี๋ยวน้องแป้งพาไปดูเลยว่าเมล็ดถั่วปีนี้เนี่ยก็คือแบบอืมแอบแอบแบบว่าแอบมีอะไรในใจนิดนึงเพราะว่ามันยังไงอ่ะคือ จะว่าไปแล้วก็คือแบบเอาสายหรือว่าฝนเยอะน้ำเยอะแบบนี้ค่ะทุกคนก็เลยทำให้เมล็ดเนี่ยจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเอามาที่เมื่อกี้นะคะเรามาตักแดดคือตอนนี้เนี่ยจะเที่ยงแล้วยังไม่แดดเลยค่ะนี่ยังแบบว่ายังเฉยเฉยเหนียวๆอยู่เลยเพราะว่ามันเราเราเนี่ยจะเอามาคัดอีกทีหนึ่งนะคะจะต้องใช้เวลาใช้เวลาคือแบบคัดที่แบบเม็ดที่ไม่สวยออกอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะเอาอันนี้มันออกอีกทีหนึ่งแค่จะกรองเอาที่เม็ดสวยๆแล้วก็ไปไปไปผลิตเป็นถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์นั่นเองนะคะทุกคนรับรองเลยรับประกันเลยปลอดสารพิษแน่นอนนะคะสำหรับคนกินเจนี่คือแบบ พกพาติดบ้านเอ้ยพกพาไปไหนหรือว่าเอาติดบ้านไว้นี่คือแบบมันเป็นอาหารติดครัวแบบอย่างแน่นเลยค่ะคนไทยใหญ่เราก็คือแบบจะเน้นนะคะไม่ใช่แค่ที่บ้านน้องแป้งนะคะที่แบบปลูกถั่วคือแบบทุกที่ทุกบ้านทุกต่างถิ่นเลยอันนี้ตอนนี้คือแบบเพิ่งจะเอามาใหม่ๆสดๆแล้วก็โดนฝนด้วยก็เลยดูเม็ดไม่ค่อยสวยนะคะทุกคนมาดูขั้นตอนที่สวยกว่านี้เลยนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจน้องแป้งดูดูดีน่าสงสารน่าเอ็นดูมากเลยอ่ะ อืมแต่มันหอมแบบเหมือนกลิ่นถั่วเลยอ่ะสดๆอ่ะ เป็นกำลังใจน้องแป้งด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวไปทำกับข้าวต่อกันเลยค่ะมาทุกคนคะเฮ้ยเพิ่มเมนูมาอีกหนึ่งอย่างหนึ่งนี่นี่ไงคุณนายคะน่าเอียงมากเลยนี่ไงวุ้นเส้นยำกับเต้าหู้ทอดนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นยำแบบ ยำแบบคนไทยๆที่บ้านน้องแป้งกินประจำนั่นแหละนะคะแล้วก็นางแป้งจะมาห่ออันนี้ใส่ถุงแล้วก็เตรียมไปส่งกับข้าวที่นานะคะแกงผักได้หรือยังคุณนายให้ดูในหม้อนิดนึง
เราใส่ผักนั่นนั่น
มาน้องแป้งใส่ ทุกคนทุกคนคะอันนี้ก็คือแบบเออที่ในหม้อเนี่ยก็จะเป็นน้ำที่เราเติมเครื่องไปลง เครื่องลงไปแล้วด้วยหลักๆนี้จะต้องมีถั่วเน่าค่ะคือแบบไม่ใช่แค่บ้านน้องแป้งที่กินถั่วเน่าทุกวันนะคะมันเป็นถั่วเน่าเนี่ยทำมาจากถั่วเหลืองคือมันมีโปรตีนข้างในใช่ป่ะแล้วก็คือแบบเกือบแบบทุกบ้านที่แบบขาดไม่ได้นั่นก็คือถั่วเน่าถั่วเหลืองนั่นเองตอนนี้แกงผักกันก่อนเลยนะคะเดี๋ยวจะสายแล้วนางแปงคือแบบแกงผักเนี่ยคือแบบโอ้โหกินเยอะมากเห็นไหมคือแบบเดี๋ยวมันก็จะยุบลงไปเองอือหือใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปเลย นี่เลยค่ะเดี๋ยวมารอหน้าตาตอนที่สุกกันเลยค่ะทุกคนมีประมาณสี่เมนูเองนะคะง่ายมากนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจน้องแป้งด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปที่นาที่หนองกันอุ้ยลืมเกือบไปที่หนองทุกวันเลยนะแป้ง ทุกคนค่ะโอ้ยเริ่มหนักเลยคือประมาณเดี๋ยวจะเริ่มส่งแล้วนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจเอ่อกดไลค์กดแชร์น้องแป้งเชียงตุงด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็จะขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วก็ไปทำงานที่นาก่อนนะคะทุกคนมีปิงโตแบบสมัยก่อนนะน่ารักมากเลยโอเคแล้วเจอกันนะคะทุกคนฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ